สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นนี่กันนะครับ อุ้ยไม่ได้ครับ ผมเพิ่งทำนะครับ <coughs> เราจะมาแพ้กันนะครับ เล่นโหมดแรงเราจะมาแพ้กันนะครับ ผมเพิ่งแรงโกเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ เรามาเล่นตัวนี้กันนะครับ มีอะไรมั่ง มี mage 1 carry 2แล้วก็ fighter 1นะครับ เราต้องเล่นเป็นกิลเดอร์นะครับ ไม่ก็ทาร่านะครับ เราเป็นเล่นกิลเดอร์ดีกว่า เพราะเราเล่นไม่เป็นนะครับ ต้องขอโทษด้วยครับ เพราะว่าผมเพิ่งทำ YouTube ครับผมนะ เรามาเล่นสายเวทกันดีกว่านะครับ คอปเตอร์เบาๆหน่อยครับ ถ่ายคลิปอยู่ครับ นี่นะครับ ตัวผมทีมผมก็สุดยอดเลยครับ เฮ้ยเบาๆหน่อยครับ เฮ้ย นี่นะครับ นี่ก็กำลังโหลดดาวน์โหลดนะ เพราะว่าผมเพิ่งโหลดมาเล่นนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็เจอกับอเลนนะครับ แล้วก็วิลล่าก็เออเรียล แล้วก็ซีเนียร์ แล้วก็แวนเฮลซิงนะครับ ทีมเราก็นี่ตามนี้เลยครับ นี่นะครับ โอ้โห เก่งมากเลยครับทีมเรา TN007X นะครับผมนะ ของเราก็มีน่าจะชนะนะ ผมคิดจากไอ้นี่นะ พระรัตนตรัยนะครับผม มองเลยครับ นี่นะฮะ ของเรามี Silver 2นะฮะอ๋อต้องขอโทษนะที่พูดติดขัดนะครับ เฮ้ยเบาๆหน่อยสิ เสียงดังนะเนี่ย แค่เกมอยู่ บ้าเปล่า โห ซีเนียร์มัน โอ้โห ซีเนียร์มันโหลดช้ามากนะครับ ก็จะถึง1,000 sub แล้วนะ ช่วยกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะ คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมชอบอ่านนะ ปวดคอเจ็บคอนะครับเนี่ย ทีมเราน่าจะชนะนะประมาณ 40% นะครับ นอกนั้นเป็นของเขาหมดเลยคิดเอาเองนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย <coughs> ผมไอไปหมดแล้วนี่ skill ไหนเนาะอ๋อ skill 2เป็น skill ยาผม เพราะว่าผมไม่ได้เล่นกิลเดอร์เลยนะครับนี่ เป็นโล่เราไม่ เอ้า เป็นไรนี่ปะโถเอ้ย เอาที่เขาแนะนำเราเป็น Boomstick แม่งไปเลยนะฮะ เราไม่ใช่สายนี่นะจ๊ะ เราจะมาแพ้กันนะครับ carry ไปบนคนหนึ่งสิ สุดยอดเลยครับ หุยเราเจอ clan BAT เหรอ หุยเจ็บนะเนาะโอ้โห เรามาเจอใครมั่งเนี่ยครับ โหเราอยู่กลางคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
เอาทำไมเป็นเสียงเดินวะ ตอนแรกเป็นเสียง
อุ้ยโดนเลยครับ โอ้โห
ตอนแรกเป็นเสียงไม่ใช่เหรอ
โดนแคน BAC โอ้โหเกินครับโอ้โดนด้วยอ่ะโคตรโหดโอ้โห ชี้หายแล้วครับ อุ้ย อุ้ย เรามันจะมาแพ้นี่ เออมา เราขอล่างนะไม่ตายหรอกเราเป็นแท้ง แน่จริงก็ยิงเรามาสิ หรือ บักสตันไปกลับบ้านดีกว่า เอาเฮ้ยยังจะตามมาอีกเหรอนี่ ก็สู้ดิ อ้าว ทำไมไม่กดตีล่ะครับ แตกเลยเอ้ยให้เบาๆหน่อยกำลังถ่ายคลิปนะนี่ อันนี้พูดจริงนะครับ ทำไมเขาไม่ตีเพราะว่าเกมเป็นอะไรหรือเปล่าคนเล่นเยอะหรือเปล่านี่ โอ้ตอนนี้ดูแมปหน่อยดิ ปะโถเอ้ย อืดอาดอยู่นั่นแหละกิลเดอร์ เดี๋ยวแกก็ตายเองหรอกนะ ไปโอ้ไม่โดนเสียดายจริงๆนะครับ เฮ้ย อุ้ยไม่โดนครับเสียดายจริง ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ โอ้ย ก็มาดิครับ ถอยมาก่อนก็ได้นะครับ ไม่ต้องหิวมากก็ได้นะครับ อุ้ยโดนคลิปก็ไม่เป็นไรครับ ปะโถเอ้ย อุ้ย เราไม่ได้ฆ่านะโถเอ้ยเวรจริง เอา ปะโถเอ้ยทัชสกรีนไม่ค่อยดีนะนี่ เอาเน็ตเป็นไรนี่เน็ตเป็นไรนี่ เราต้องไปช่วยแล้วแหละ อ้าวช่วยไม่ทันโทษทีนะ บัก อุ้ย อุ้ยหนีได้พอดีปะโถเอ้ย ไม่เป็นไรนะครับ โดนไปหนึ่งดอก เฮ้ยเบาหน่อยโอ้โห บัฟดิวันนี้เราจะมาแพ้กันนะครับ อุ้ยเจ็บนอเจ็บนอ ออกจอกต่อไปก็เรียบร้อยอ่ะ ผมบอกเลยอุ้ย โดนสตันนะเพื่อนๆโดนสตันนะเพื่อนๆหนูอย่างแรงแวนโดนอย่างแรงครับ เพื่อน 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 โอ้โห เพื่อนไม่ดูแมปเลยเหรอ โหดูสนิทนะฮะ มัวแต่ฟาร์มนะฮะ โอ้โห พระเจ้า เขาทำอะไรกันนี่ และเลนกลางก็ทำอะไร โอ้โห my god ทีมเรามา the god นะครับเพื่อนๆ โอ้โหอันเลนหลอยป้อมรัวๆ ตีไป ตีไป ต้นเกมเลนนี้ยัง หนาอยู่นะ ที่รู้ ก็มาสิครับ เกมนี้มันเป็นเกมที่นานมากนะ ไม่มีใครดูเลนกลาง ไปดีกว่า อ้าว โดนแวนสร้อยซะงั้น ตายซะ แกมันหิวไปแวนเฮลซิง ตึบ ซีเนียลซีเนียลหิวไหม ซีเนียลหิวไหม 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 โอเคนะครับ กลับบ้านดีกว่า อ้าวอ้าวเน็ตเน็ต ไม่มีอะไรพูดนะ อ้าว วีร่า บากอุ้ยโดน stun นะ วิโอ้โห เราไม่ได้ฆ่าอีกแล้วหรือ ทำไมกัน ทำไมกันล่ะ หรือว่าเรา damage เบาเกินไป ต้องตีซะหน่อยแล้วเบาๆหน่อยสิ บ้าไป สนิทว่าไงสนิท สนิทมังกรเล็กไปแล้ว แล้วก็เอาเทลจะจบป้อมนะ ไปเราต้องไปช่วยเทล ช่วยทันหรือเปล่านี่ ไม่น่าทันนะ เทลมันห้าวซะเหลือเกิน ตายซะเถอะ ตึบ เอาเน็ตเป็นอะไรกัน มาสิจ๊ะ ก็มาสิจ๊ะ เอื้อ โดนสิจ๊ะ โดนสิจ๊ะ สุดยอดเลย มันเป็นตัวที่เก่งมากๆ ฮิวไป อ้าว โอ้โห มันเป็นที่เน็ตหรือเป็นที่เกมกันแน่ เราก็ไม่รู้กับการของการปิงนะ ปะโถเอ้ยทำไมต้องปิงด้วยเด้อ ทำไมมันต้องปิงกันด้วย อุ๊ย ไม่โดนนะจ๊ะ วีล่าจะมาช่วยเราไหม มาสิครับ เอื้อ สู้อย่างมัน สนิทตายหรือเปล่าไม่ตายนะโอ้โหตายทั้งทีมหรือเปล่าโอ้เหลือหนึ่งคนนะทีมฝั่งตรงข้าม ก็คืออันเลนนั่นเองแล้วก็ตายไปเรียบร้อยซะ จบป้อมหรือเปล่าจบไม่ได้นะคีปไม่มีนะโอ้โหเสียดายจริง แต่ตอนนี้คลิปกำลังมาภายใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1จบพอดีนะฮะ ปะโถ เราจะมาแพ้ ดันชนะซะงั้น เอาละใครชอบก็กดติดตาม ไปและไม่พูด